สวัสดีค่ะฮักอีสานบ้านเฮาค่ะ ฟางพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆอีกเช่นเคยค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ฟางฮักอีสานสิพาพ่อแม่พี่น้อง กินเมนูต่างประเทศ <laughs> ฟางได้อัน ปลาแซลมอน มาแต่บิ๊กซีพ่อแม่พี่น้องมาแต่ห้าง สบายดีกันสุผู้สุคนอยู่เนาะ อันพ่อแม่พี่น้องที่มารับชมคลิปกะฟางกะขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขหลายๆร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนเด้อจ้ะส่วนฟางก็ยังสำบายดีคือเก่าบ่ได้ไปไสเนาะค่ะก็อยู่บ้านนี่ล่ะเสร็จภารกิจก็จังได้เฮ็ดคลิปสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ผู้ช่วยไปใส่บุกกำลังมา
กำลังเมื่องัวเขาคอก
อยู่บ้านฟางฮักอีสานนี่แหละค่ะมื้อนี้
ฝนสิตก
ฝนก็สิตกหิวกะข้าวหิวข้าวก็หิว หิวจนสั่น <laughs> เอา ปลาแซลมอนโอ้เกือบมันขวม อันนี้ก็สิทาเกลือย่างเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นอะไรปลา หัวปลา นี่อันนี้มันปลาย่างแล้วก็มันหอมดี กินกับตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ปลาทับทิมค่ะ ไปย่างทาเกลือย่างค่ะง่ายๆเลยฟางสิพาพ่อแม่พี่น้องไปย่างปลากัน เฮ็ดกินง่ายๆอยู่บ้านเฮา ไป ย่าง
เจ็บตัวมาให้กันพี่น้อง
ซี่โครงปลาแซลมอนจ้ะ
อย่าไปไก่ที่ทิ้นในห้องที่เสียงเขา มันห้องที่กล่องแล้วได้ง่ายนี่
ห้องแล้ว
มันโตดอกมันยานอยู่พอแรงมากอยู่หมดนี่
มาแล้วล่ะบ่ทันแล้ว
ปลาที่ มาเสียนี่เสียที่หุ่นแขนอยู่ปุ่น
โอ้ย่างปลา กับสายฝนพี่น้องเลย เจ้าจานบ่ไอ้ตอง
แม่นซุปนี้มันสุกบ่ยากด้วยนะย่างแป๊บเดียวเขาบ่เฮ็ดอันสุกปานใดดอกปลา จานใส่ใบตองหางใบตองมาจากน้อย
หอมสิดิ
ฝน
พอจะให้มันไปกู้ตัวนั่นล่ะเดี๋ยว
เอาจริงหรือเรื่องว่า
เออ
หาคลิปเนี่ยบ่มีเด้อ
คลิปฝนตกอยู่
คลิปจะฝนจะล่มนี่
ย่างไม่สุกปานใดดอกปลาเนี่ย จังมาย่างปลาทับทิม ย่างเพราะประมาณ จะกินได้แล้วปลาเนี่ย
ปกติเขากินดิบมัน
ปกติเขาก็ไม่ได้กินสุกปานใดปลาเนี่ยท่านเขาสิกินแบบอันนั้นเขาก็เอาไฟล้น ไฟ จี้ใส่เลย
โอ้คือ มันเป็นของคู่กันดอกเราจะปลาหอมขึ้นแมวมันก็มากพี่น้อง
ถ้าจะฝนตกปลามันจะได้กินรส <laughs> ผู้กินไปใช้ด่างมาได้เนี่ย ปลาแซลมอน
ใส่บิ๊กซี่
ใส่บิ๊กซี ด่างเงินด่างคำ ผู้ได้หลายเติบอยู่ได้แบบว่ามันเบิดแล้ว ให้เอาอันนี้มันสุกก่อนนะ กินบ้างมันแซ่บบ่ หอมบ่ โอ้บรรยากาศนะ <laughs> ได้การมาเนาะ
เหมือนกับบรรยากาศ
ข้าวมาโพดเนาะฝน
อ่อนนะ บรรยากาศดีแล้วอย่างมันจะฝนจะตก
อันนี้ย่างทั้งสี่เลยบอก
เอาแล้วก็มาเบิ่งเนาะ
นับบักพริกใส่ให้แม่เร็วๆ20หน่วย
โอ้ย
มานั่งใกล้ๆนี่มะ เทลงเบิดเลยลูก
ที่ยกบ่ยินเหมือน
เทลงเลยไม่ต้องนับก็ได้บอเทใส่โคกเฮ้ย
ยังเนาะ
เอามา
บอกว่าให้เทพริกใส่โคก กันว่าเทลงเบิดกระซื้อบัดนี้
ส่วน
เออ
ตาย
ใส่กระเทียมน้ำครับ
เอานี่แหละ
ใส่ยังอีกบัดนี้ครับ
บ่ย่านไปหรอก
ตำซอยแม่อยู่บ่
ง่ายง่าย
ตำให้เนี้ย
ที่เข้าตา
สวัสดีครับแม่น้องเชโลสวัสดี FC แฟนคลับนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
โอ้ย
น้องอะไรเอ่ย
ไม่มีซี่
ชูรส
ไม่ใช่
นี่ตักน้ำตาลใส่ให้แม่นะ2 ช้อนโต๊ะ 1
นี่แน่หวาน
2
ป้าไป
ตำบัก
ใส่อีก
ดู
อ๋อ
เดี๋ยว
แซ่บบ้านๆพี่น้องเอ้ยมันจะเสียงหมาเสียงแมว
มีสุแนว เสียงหมาเสียงแมวเสียงคนมีเบิด
ยังปล่อย
เชื่ออยู่บ่ล่ะ โอ้ยเขาว่า คนอยู่ ข้าได้ยินแต่เสียงฝนบ่ได้จักว่าฝนฝนฝน
พี่น้อง ปูดองเฮ็ดเองจ้า
บ่อยแล้วส่งทีเดียว
ปลามีหมูก้อยหอย
ใส่ปลาแซลมอนลงไปพี่น้อง แล้วใส่เส้น
หัว ว่าไปขาดตัวเดี๋ยวไปรักษาจระเข้
ก็ใส่กรอบลงไปพี่น้อง ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกลงไป มาเด้อปู่ถินมาซิมเด้อ
ไปเลยไปกิน
ไข่
ชิมไหมเจ้าโด
เออพี่น้อง
ไม่ตำเซลมอนใช้มัน
ไม่ทำมันกินกลับเอา
ได้แล้วบ่หน่อไม้
โอ้
แล้วบ่
ครับครับพี่น้องครับสุดยอด
ต่อตาบ่แม่นเรื่อง
โอ้
เอาไหนเอา
จิ้มเบิ่งลูกจิ้มเบิ่งโอ้ยบัดจิ้มนะยางจังมาบาดนี่
เสียดายกินปูบ่ได้อ่ะเสียดายกิน
กินได้
เอาจานมาให้หลานได้เลย
จะเอาไปลวกให้ดอก เฮ้ยน่าเกาะ เฮ้ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมียากอกกับหุ่นตมาจะอันซองมึงเมียถวด ลามาพบมาปอกกันเนาะจิ้มบ่
ไอ้ขอถาจอบอยู่ว่าเขาแหลวบ่
แล้วล่ะบ่ว่าซั่น
เขาแหลวจังโผล่มา
มันจะได้เก็บของพวกนี้ออกใส่ถาดนี้เนาะ
ห่วย
กินได้บ่แม่
เอาหา โอเคออกอยู่
แกะให้นะ
โอ้ยกินมันใบอ่อนพะโล้สุดยอดเนาะ
มันดิบโยเดี๋ยวจะไปลวกให้ดอกเอาไปย่างดอกไปย่างก็ได้
แซ่บหลาย บ่ใหญ่ ไปเอาถาดมาไปปฏิเทศตัวนี้ออก
เอาไอ้ป๊อบยังมา
อุ๊บไปแต่รอกับหมากับมี <laughs> บักทองมา กินข้าวโคกไอ้ผัวเฒ่าเพิ่นบ่ ผัวเฒ่าน่ะมันจังเบิดไว้
เทเด้อบ้านนี้
เอา ซอยกันซอยกัน
บ่เห็นกับผลกลางถนนผลกันมันยากหลาย
เออ อันยาโคกกับตากไป ไปเป็นปุ่น ต้นเหนียวออกอะไรบ่
ไปเอาออกเบิดเลยเครื่องปอกเครื่องปรุงเฮา
เดี๋ยวออกให้พ่อได้กินเนาะ
แม่น
กินสะดวกสบายเฮีย
แซ่บเด้อพี่น้องใส่ปูดองแบบแน่นๆเลยอะเครื่องแน่นๆ
โอ้แซ่บหลายแต่จะกินกะ
ปูเวลาอันนี้พอนะเครื่องแน่นๆก็ไม่อยากขี้เดียดว่าซั่น
บ่อยากกะสร้างแล้วข่อยอยากเนาะ
เครื่องแน่นๆ
เจ้าก็ บ่อยากกะสร้างแต่ว่าเจ้าติดตามข่อยแน่แม่นบ่ล่ะ
ติดตามข่อยแน่มาดิ
เอ้ย แม่กระถินก็ใส่ละบ่
จะเอามาโรยอยู่กับบักทั่ว
โอ้ยไม่หยอดซอยกันออกเอา เนาะเอาทาตัวนั้นมาถึงได้ ทาตัวนี้หมูหุ้งแล้วนะหมูหุ้งบ่ตำน่ะ
โรยไป
อย่าปากอย่าปาก บ่พี่ มักป้าน้ำปลาบ่เลย
ใส่ละตีอะ
อิหยังนี่
ดี นี่ใส่ละมาเลย
อยู่หลังแม่นะ
มันสูงกว่าแม่
บ่มีปฏิออก แต่ไอ้ปอบ
หมาเหี่ยวจะดับไฟฟ้านี่จะดับ
มันเสียมกันพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องลูกหลาน
ได้อยู่ดอก
ล้างมือสูบยาโลด
อ่อนได้อ่อนได้
ยังก็เห็นไม่เห็น
มาไอ้ป๊อปนั่งนี่ก็ได้
กระโดดยาวสิมา
ก่อนเด้อเอาอันนี้ให้เมียเฒ่าก่อนเด้อ
พี่โรนั่งแม่ นั่งข้างพี่โรก็ได้
ล้างมือก่อนมือแบบสกปรก
เอาปิ้งปลาให้เมียเฒ่าก่อน หลายตัวหลงร้อนสุก
ไป
เพิ่นก็สิอยากน้ำเฮาคือกันน่ะเนาะ
ไปค่ะ ไอ้ป๊อปนั่งนั่น
ให้เมียทวดก่อนจักหน่อยเมียทวดสิล่ำให้ฟัง เอาไว้นี่ละเอา
เดี๋ยวมาอีกลูกมา
ให้จะได้นี่ปลาคือสิเอาไปไหน
พอดีคือเอา
เขาถึงอยู่บ่ทางนั้น
เอามาจะไปให้ จานอยู่วัดเพิ่นสีกอยู่
เอามาพี่น้อง
ตัวนี้คือสิถึง
มาเด้อจ้ามาเด้อ
ต้มทึกไปแล้วว่ามันจานไม่ได้ทิศ
ของทะเล
เอากินกินตัวนี้เอาไปมีทวด
ย่างปลาแซลมอน
ตัวไหนตัวไปมีทวดแต่มึงตัวคือว่า
มาพี่น้องเฮา
อยู่มือเจ้าอันเดียว
ตัวคือจังมาบ่า
น้ำใหม่ก็ตามใจลมใจปลา
อืม มาพี่น้องมา
กินนี่ข้าว โอ้
ทุกผู้ทุกคน
แซ่บด้วยพี่น้องเอ้ย
หอมจะคน
แท้ที่สิมาอยู่พี่เนาะ
นั่งหน่อยวะ ได้มองแล้ว
ข้อคนที่เว้าเดียวนี่คนอยากไปถึงของกินได้หลาย
เอาเข้าไป
สวยน้อยๆนึงมันก็แซ่บเลย
ไปที่เจ้าก็โคตรขาเนี่ย
ตัดออกตัดออกควันออกก็ยังงามเลยนี่
เอาจัดจัดบาดนี่กิน
มาพี่น้องมามามาสัมภาษณ์น้องไปเห็นวัด
ปูมาดว่าให้กินน้ำเออเราพูดไป
กินได้เบิดทุกหม่อง
พี่น้องเฮาหลายเนาะ พี่น้องคิดถึงกันใครตกขึ้นหอดเขาบอกกันหอดก็จะได้เจอกัน ก็จะได้ไปหากัน
ตัวมาใหม่พี่น้องเลย
อืม
ปลาแซลมอน
สีก็มีเขา
ต้มต้มใหม่ใส่
ใส่หมอ
โออิชิ ใส่หม้อบ่ใส่โออิชิ
ต้มน้ำมันใส่หมอ
ใส่โออิชิมันจังหวาน
ไม่หยังนี่ดินี่ดิ
โอ้ย
แล้วบ่ได้ปลาแซลมอนเลย
อะไรนี่ สมกันบ่ได้บ่ได้
ถ้ามันพริกกับยำมันพริกขาเออกิน
อุ้ย
โอ้ยแซ่บนะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มันสุกแล้วคันอย่าเอามาผิดก็เอามาโดดเทือแผ่นมัน
มันตำถาดครับตำใส่โคกอยู่
ทำจะบุกประเทศจะถาด
โอ้
เอาให้มันกินน้ำสิ
มาคำถวาย
จังเร็วมันกินข้างๆนั่นแหละ
กินน้ำกัน
มันจังเร็ว ดีให้มันกินน้ำ
จะบอกยากที่จัง
เออมันยังเว้ายากอยู่
เซลโลหลาย
เราอยาก คือเบาเลยนะบ่
นี่นี่ก็มัน
กระปุ่นกี้
เดี๋ยววนกัน
บ่ต้องกินข้าวปุ้นเส้นหรอกมันน่ะ
อืม
วนเกี่ยว
โอ้ยหวาน
แบบตุ่มเลย
จะแบบที่ อันนี้บ่แม่นเนื้อปลาแดกนะเนี่ยปลาแซลมอนนะเนี่ยสีส้มๆบ่แม่นปลาอีตูเด้ สีมันคือ
มันไปถูหรือเปล่า ไปไข่กันเลย
เนาะ
สีมันคล้ายๆปลาแดก
มันบินมาจากอันผมว่าในฮ่องกงวะ
มันเป็นแมว โอ้ยกูยังมีพัดลมเด้
มีอยู่อารมณ์มีอยู่
การไปป่าบ่ทำงานบ่
บ่
เอารมณ์มาตั้งในที่แมงเบิ่งของมันมีอารมณ์
โอ้ยแม่
เอามันออกมา
เอ้ามันกินคำนึงเอ้า มันสิว่าเขารังแกสัตว์เอ้า
พูดกินเด่นแมว
กินอยู่ได้แต่ไปวนปลาไงบนไปให้
เขาโลกไป
อืม
เขาโลกกับห้องบัด
นี่ของจ้าของเราไม่รู้
ปลาแซลมอนก็ไปตึกเอาอยู่หอม วันนี้เอาอยู่หอม
เธอจะบิดสิ
ไอ้ในบ้านเฮาอยู่ทางไหนเฮาอยู่ข้างหนทางสิข้อเคล็ดข้อแหงนหยอจักรถไฟเป็นรถไฟ
ย้ายแม่สอกไว้
มาเท่านั้นไปใส่ละ
ลูกคนเขาไปหาไปแล้ว
มันน้าไปนั่นจังเลย
เขานอน
เปิดดอกปลาแซลมอนมันเลี่ยน
ดีเดียว
เออจงให้หมู่กัน
จ้องที่หลังนี่คีบมันนี่เออ บายเขาเนาะเดี๋ยวออกไว้นี่ละ
ตรงกลางหลายโมขึ้นหอดกัน
นี่ให้ดีเซลบอกเจ้าของที่กิน
นี่มา ให้ที่หอดกันจงจะกลางให้มันเอา
กินกา
ให้ปิ้งปลาเนื้อ
มันอยู่ปลาเลย
แล้วก็มา
หอดที่เส้นหลายจงกลางไม่ให้เอา
เจออยู่ห้อง
เนี่ยมันกินเบิด
มันหน้าโต เออลืมถามสามหลังเลยจักโต
โอ้ยท่านได้ใส่อยู่
ใส่แม่มหยัง
สามก็ใส่
ฝนตกพา ตกไม่ได้ทั้งฝน
น้ำมันหวานกักตีเลย
ตกเลยเว้ยตอนนี้
ได้โลดเนี่ยเขาเลย
ทางหวยนั้นยาก
กำลังมาไว้ที่
ทั้งเฮาดินไงคุณทั้งคุณดินเปียกเนี่ยหมดสาบหัวมันตกมาหนีฝนมา
เดี๋ยว
ไปบ่มาเดี๋ยวเขาจะเปิดพะโลก
มาแล้วมาแล้ว
บ่
นี่ลูกปลา
บางหันเนี่ยปะเกปั๊มน้ำมันตึ้งตั้งอ่ะ
อันนี้สีชมพูอ่ะ
ไปยังกินแบบมันเลิกงานเลยอวยมาแต่หา
เนี่ยตีมเดือดกันตัว มันเดือดจากการกินกันผักข้าวข่าว
ไปหามันไงล่ะไม่เอาหรอกของกินยังไง
เก่า
เอาไหมโอ้ยเขาอยู่ดีแต่ไปอีแต่เนี่ยมันก็ตีอยู่หั่น ซอยจุ
โอ้เสียไป
อืออะไร
พี่ตัวบอล
บอกแล้วบอกอยู่หั่นนะ ถ่ายไปก็ไปตัดต่อ
ไปจิบไปล่ะ
นี่
ไปหมาไปล่ะ
แสบมาก
ปล่อยบลูทูธไปให้กัน
หมาละมาละเปิดตู้เย็นมันก็
ฮือหรือวะ
โอ้ยมาแต่เฮาเสียวมา
มันไม่ใช่บัวเย็นซะดิดูเดี๋ยว
เปิดเลยนะแล้วลูก หน่อยอยากล่ำได้มันเกินโอ้
ส่วนวิชา
สิป้าเอาตรวจไปเอาตรวจล่ำ อีตะก่อนป่อนไม่บายลงเป็นปนอตตรวจ เมื่อไงเนี่ยก็สิได้ป่วยเมื่อไง ไผสิว่ามึงเอิ้นน้ำก็ได้ตัวแล้ววะ
เอาผัวเราไปใช้สนิ ไปอีกแล้ว
มันบอกไว้บ่จังอ่ะ
ห่างเห็นบ่ไฟไหม้อีดีบ่
ไม่เห็นมันหมด
นี่
แล้วเอาลุงหมาลุงหมา
เออยังเต็มที่อยู่
ขันอยู่ข้างเตา
ไปกินอย่างซื่อ
ตักเอา
กินอย่าง
ไม่ต้มไปทั่วไม่ลูก
ปลาทูปลาหมึกปลานี่กินหลายบ่ได้มันแพ้ขั้นบัดโตอย่างนี้
ตัก
มาปีนี้
ขันจนโตเลย
แต่กี้ว่าเป็นหยังมาปีนี้ผิดปกติ ร่างกาย
เพียงสันบ่
ภูมิต้านทาน
เดมาตักเอาเจ้ากันมาหุ้งก็ได้
ก็แล้ว
เอามา
อืม
พริกหัวมันเปียงนี่บ่อึดแต่หนังมันก็เนี่ย
ของแซ่บนะ
ก็คักเลยเว้ย
กิน
สดๆด้วยเนี่ยหัวปลา
เออตำยังก่อนนี่
หนังล้วน
ตำมั่วหรือตำซั่วบ่
ตำร่วมบ่
ตำรวมทะเล
ทำร่วม
เออแซ่บดีว่ะ
ใส่ปู แต่บ่ปูใส่กุ้ง
แซ่บอยู่
บ่เสียบที่สนาสิบ่เอิ้น
ใส่ ปลาหมึก
กินบ่ล่ะแม่เราไปกินบ่ล่ะ
แซ่บแซ่บแห้งอยู่
แม่เหลือหนังปลาไว้ให้ดี
บนแซ่บปกติแซ่บแห้ง
แซ่บก็ซื้อพุ่นละ
แม่เอาหนังไว้ให้ดีจัง
อืม
แซ่บบ่ซื้อบ่ได้
โอ้ยมันหอดกัน
หนังไว้ให้ดี
เอาโหเข้ามา
หนังเรื่องหยัง
หนังเรื่องปลาแซลมอน
หนัง
นี่เอาไว้ให้ร้ายล่ะนั่น
ย่านเจ้าสันไม่ได้กิน
มันขึ้นหอดดีเจ็บ
มันแห้ง โอ้กันหอดมากันน่ะ
บ่เห็นหน้าเลย
กินหอดเจียวว่าซั่น
ตาเหลือก
เดี๋ยวก็มา
ที่มันตาเหลือก
มื้อเช้าไปก็ยังบ่ได้เบิ่งหน้า
มันซิดคอใส่อยู่หั่น
โอ้ยก็เป็นผู้สาวกับผู้บ่าว
เห็นแต่เสื้อ
บักบักอะไร
ตายแล้วมันมาหักกันนี่
เห็นแต่เสือบ่ทันเห็นหน้า
บ่บักหยังก็เพิ่นมาต้อนรับเพิ่นก่อนบักกิ้ว
บ่
อืม กิ้วที่อ่ะ
ลูกขึ้นหอดหลายบ่
ห่วย
แม่นหยัง
เป็นไอ้ตี มันไม่เชื่อไอ้ตี ไอ้ตียังบ่มาผู้สาว
มันมาสอดเฮาพ่อเอก
นี่เด้
ได้ปูถิน
นี่บ่สอดเงินเถิง
มันบ่สอดนั่นติ
แม่นบ่
มันบ่สอดทีมงานผู้พัน
โล สอดเงินถึงกันนะ เห็นขาวน่ะ
นั่นเด้ปิ้งปลาลุงหมาดปะนี่น่ะ
กินขาว
เออเหิงอยู่เหิงอยู่เห็นอยู่
มันบ่มาผู้สาวมันมาผู้บ่าว
เนี่ย
มันก็มารักเราได้ไงเราเป็น นะตัวเอง
โอ้ยเพิ่นยิ้ม
แม่บอกตัว
โอ้เป็นเพื่อนสาว
นี่แล้วเป็นเพื่อนกัน
ไม่เป็นไร
แม่มาเว้าเองอะ
เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนสาวบ่
ตั้งใจเรียนถ้าเป็นเพื่อนจ๋า
กันมากคือสมบ่เจ้าลูก
ตั้งใจเรียนให้จบ
เพื่อนมักอยู่บ่
ไปอีหลีแล้ว
ก็อีหลีตัวเขามาจีบว่าซั่น เป็นแฟนกันไหมเขาว่า
อืม
บ่ตีทางนี้บ่ตรงนี้มันได้สามเลยนี่
เอาไว้ปกปูลองเหมือนลุงหมาด
วันนี้ได้สามแล้วสิ
เฮ้ยโลมันได้สามเลย
มันมาสอดเลย
บ่เชื่อไปถามหมู่ลูกสิ
ด้วยซุ่มหมดหมดต้องนับซุ่มมาทีหลัง
อืม
ซุ่มย่างไก่อืด ถ้ามีบัวเป็นยังกระจอบมึงนึกเหือนหลังหมั่งบอก
โอ้ยดีเชียว
เฮ้ยลุงหอดเป็นเบิดทุนแน่
เอาอีกละ
แม่เอาไปทิ่มใส่เอานั่งนั่นน่ะ
จะเป็นอย่างร้านกันแพงไปกันกินเยอะ
แม่รัก
หอดกันหลาย
เอาปอบเอา